เริ่มต้นจากกรณีของระยองกันก่อนนะครับเป็นที่พูดถึงตลอดเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่มีความชัดเจนแล้วว่าทหารอียิปต์ที่มาพักอยู่ที่ระยองออกจากโรงแรมที่พักไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าหนึ่งในนั้นตรวจพบภายหลังว่าติดโควิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผลกระทบก็กลับมาตกกับผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าคนที่เขาจองโรงแรมจะไปเที่ยวที่ระยองก็เกิดความกังวลเกิดความกลัวแล้วก็มีการยกเลิกในเรื่องนี้พ่อค้าแม่ขายก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันครับ โดยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาแน่นอนฮะหลังจากกรณีที่พบว่าทหารอียิปต์ไปพักที่โรงแรมที่ชื่อว่าดีวารีดีว่าแล้วก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองไปที่ห้างแหลมทองเดินอยู่สัก 3-4 ชั่วโมงแล้วก็กลับไปนะฮะ
ค่ะ
ผลกระทบที่ตามมาวันนี้ชาวระยองก็บอกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ภาครัฐมีความหละหลวมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งที่ชาวระยองเขามีการระมัดระวังตัวเองมาตลอดทำให้ภาคเศรษฐกิจของเขาได้รับผลกระทบตามไปด้วยคนที่วงในภาพเนี่ยก็คือคนที่ทราบภายหลังว่าติดเชื้อโควิดและนี่คือภาพตอนที่เดินอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะฮะนี่คือทหารอียิปต์คนที่สวมเสื้อแดงแบบนี้ เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับผู้ประกอบการครับที่อยู่ในระยองเนี่ยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน คุณติ๋มขาวสะอาดแม่ค้าขายอาหารตามสั่งบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่นะแต่พอเกิดข่าวทหารอียิปต์ติดไวรัสโควิดลูกค้าก็ลดลงไป เลยตั้งคำถามว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากภาครัฐที่ปล่อยให้เข้ามาโดยไม่มีการกักตัวอยากจะให้ภาครัฐแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ช่วงนี้มันใครๆเขากลัวกันมันกระทบปัญหาหลายอย่างในด้านการค้าการขายมันลูกค้าช่วงนี้เงียบมากเลยค่ะตั้งแต่วันนี้เงียบสุดๆเลยค่ะก่อนหน้านี้สภาวะก็จะกลับมาคงที่แล้วค่ะแต่ตอนนี้มันมีข่าวออกมาก็เลยแบบเงียบมากเลยค่ะวันนี้เงียบช่วงนี้มันใครๆเขากลัวกันทางนั้นแต่อยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขในจุดนี้อะค่ะ
ในส่วนของห้างสรรพสินค้านะครับที่ปรากฏว่าทหารอียิปต์ไปเดินเที่ยวเนี่ยอย่างห้างแหลมทองก็มีการสั่งปิดการให้บริการนะครับแล้วก็ทำความสะอาดกันยกใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ
ขณะเดียวกันคนที่ไปเดินเที่ยวห้างแหลมทอง300คนช่วงเวลาเดียวกับที่ทหารอียิปต์ไปใช้บริการเนี่ยแล้วก็มีการรับ SMS จากทางการนะครับที่แจ้งเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือก็จะทยอยเข้าพบเจ้าหน้าที่ภายในวันนี้นะครับตามที่มีการแจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้และคณะกรรมการตรวจสอบของทางระยองสาธารณสุขระยองก็เตรียมรอรับการตรวจร่างกายตรวจเชื้อของผู้ที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ขณะที่ในส่วนของโรงแรมนะครับคุณอนุชิดาชินศิรประภาประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดระยองและก็เป็นเจ้าของโรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยองด้วยก็บอกว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก่อนโควิดฮะ ที่เสม็ดยอดจองโรงแรมอยู่สักประมาณ
อืม
70-80% ตัวเมืองระยองเนี่ย 60-70% เพราะคนส่วนใหญ่ชอบไปจัดสัมมนาที่ระยอง
ค่ะ
ทันทีที่เกิดโควิดเป็นศูนย์ครับแต่พอ1 กรกฎาคมเนี่ยพอมันเริ่มคลายล็อกเนี่ยเขาบอกยอดจองเริ่มไหลเข้ามา
อืม
ผู้ประกอบการก็เริ่มจะมีรอยยิ้มแล้วว่ามันน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ทันทีที่เกิดข่าวทหารอียิปต์กลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมฮะ คุณอนุชิดาบอกว่าวันเดียวกันนั่นแหละตอนที่ภาครัฐออกข่าวแบบกล้าๆกลัวๆยังไม่ระบุให้มันชัดเจนคนโทรศัพท์มายกเลิกวันนั้นเลยยอดจองสัมมนาซึ่งมันเลยไปจนถึงเดือนสิงหาคมแล้ว คนโทรมาแคนเซิลฮะบอกไม่ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ ลูกเพจของเราหลายคนก็ส่งมาแจ้งบอกว่าเขาสารภาพตามตรงเลย
อืม
บอกจริงๆจะไปเที่ยวระยองเปลี่ยนแผนเลยฮะไปเที่ยวหัวหินเพราะเขาก็กังวลว่าจะกระทบกับครอบครัวเขาหรือไม่
อืม ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็เลยบอกว่าอยากจะให้ภาครัฐออกมาช่วยชี้แจงในเรื่องนี้หน่อย
ค่ะ
และถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีการโทรเข้ามายกเลิกเนี่ย ทั้งสัมมนาเนี่ยเรียนเกือบ 90% นะคะความชัดเจนที่ภาครัฐออกมา นำเสนอข่าวว่า นักท่องเที่ยวที่นักเดินทางที่เป็นทหารอียิปต์เนี่ยเดินทางไปไหนบ้างอย่างไรสัมผัสกับใครบ้าง ตรงนี้ก็เลยทำให้ ภาพต่างๆมันดีขึ้นความชัดเจนมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็เริ่มเชื่อมั่น ก็ตอนนี้ทางผู้ประกอบการโรงแรมก็ต้องคิดมากแล้วว่า เราจะทำยังไงถึงจะ ให้ความเชื่อมั่นและสร้างความมั่นใจนะคะ ให้คนที่กลับมาใช้บริการเราอีก ยันไม่อยากจะเห็นเศรษฐกิจมันแย่ไปกว่านี้เพราะว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นของส่วนใหญ่เป็นของคนในพื้นที่ณวันนี้ทุกคนก็บอกว่าต้องมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมะรืนนี้จะเป็นยังไงลุ้นเป็นรายวันนะคะ ก็ใจหายค่ะบอกตรงๆว่าใจหายมาก
สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
นี่นะฮะนี่คือเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการซึ่งเขาบอกว่าจริงๆมันจะเริ่มฟื้นแล้ว
เมื่อวานนี้เนี่ยมีการโทรเข้ามายกเลิกเนี่ย
และมันต้องกลับ
ค่ะ
ทั้งสัมมนาเนี่ยเรียน
ไปเป็นศูนย์ใหม่ 2 เดือนไม่รู้ว่าความเชื่อมั่นจะกลับมาได้หรือไม่ก็อยากจะให้ภาครัฐ
เกือบ 90% ความชัดเจน
ทางใดทางหนึ่งถ้าช่วยได้
ที่ภาครัฐออกมา
ก็อยากจะให้ช่วยด้วยนะครับ
นำเสนอข่าว
ทีนี้ถามว่ากรณีทหารอียิปต์เนี่ย
นัก
มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่มันเกิดขึ้นเพราะปัญหาของระบบ
ท่องเที่ยวที่ นักเดินทาง อียิปต์เนี่ย
หรือปัญหาของตัวบุคคลนะครับถ้าฟังหลายฝ่ายที่ชี้แจงเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกมันเป็นปัญหาบุคคล
ไปไหนบ้างอย่างไร
ค่ะ
คุณหมอทวีสินก็บอกว่ามันเป็นปัญหาของบุคคล นะฮะทีนี้ข้อมูลจากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิดซึ่งชื่อยาวมากฮะแต่ถ้าลองไล่เรียงดูว่าถามว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบหรือที่บุคคลนะครับถ้าเราดูเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะเล่าเกริ่นนิดนึงว่า เวลาที่ เครื่องบินจากต่างประเทศจะขอบินเข้ามาในเมืองไทยเขาจะเริ่มต้นว่าประสานไปยังสถานทูตของเขาถ้ากรณีนี้ก็คือเขาประสานไปที่สถานทูตอียิปต์สถานทูตอียิปต์ก็แจ้งไปที่กระทรวงการต่างประเทศไทยเนื่องจากว่าเป็นเครื่องบินทหารกระทรวงการต่างประเทศไทยก็แจ้งไปที่กองทัพอากาศกองทัพอากาศบอกเข้ามาได้ไม่มีปัญหานะฮะไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันก็แจ้งกลับไปที่กระทรวงการต่างประเทศและก็ประสานไปที่สถานทูตอียิปต์ทีนี้พอเริ่มต้นจากทหารอียิปต์ลงที่สนามบินอู่ตะเภาครับถามว่าขั้นตอนต้องมีการตรวจเชื้ออะไรหรือไม่ มีคำยืนยันมาแล้วว่าตามข้อตกลงคือไม่ต้องตรวจโควิดนะฮะมาถึงก็ตรวจอุณหภูมิธรรมดาแล้วก็เอาเอกสารการตรวจโรคว่าตรวจตั้งแต่ต้นทางแล้วมายื่นให้เจ้าหน้าที่ไม่ต้องมีการไปแยงจมูกแบบที่เราเคยเห็นภาพกันนี่คือข้อตกลงแล้วหลังจากนั้นพอออกจากสนามบินแล้วก็เข้าไปพักที่โรงแรมครับโรงแรมดีวารีดีว่าซึ่งโรงแรมนี้ยังไม่ได้เป็น local state quarantine แต่ได้มีการยื่นขออนุญาตไปแล้ว
ค่ะ
คนที่เป็นคนอนุญาตให้ไปพักที่โรงแรมนี้ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกับสาธารณสุขจังหวัดระยองซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนเขาบอกว่าคนที่มาก่อนหน้านี้ก็พักที่นี่ แล้วหลังจากนั้น ทหารอียิปต์ก็เข้าไปพักนะครับแต่มันมีข้อตกลงกันไว้ว่าคุณจะต้องอยู่แต่ในห้องคุณเท่านั้นห้ามออกมาข้างนอก
ค่ะ
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวนะฮะว่าพนักงานโรงแรมจะต้องเอาข้าวกล่องไปเสิร์ฟเขาที่ห้อง
ค่ะ
ก็แปลว่าแม้กระทั่งออกมากินข้าวที่ห้องส่วนกลางของโรงแรมก็ไม่ได้
ค่ะ
นี่คือข้อตกลงที่ทำกันไว้แต่สิ่งที่มันเกิดเรื่องก็เพราะทหารอียิปต์ไม่ทำตามข้อตกลงฮะทหารอียิปต์ออกจากห้องพักไปเที่ยวห้าง
อืม
แล้วทันทีที่โรงแรมเขาทราบเรื่องเขาก็เลยแจ้งกลับไปที่สาธารณสุขจังหวัดว่าทหารอียิปต์ออกไปแล้ว สาธารณสุขจังหวัดก็เลยกลับมาที่โรงแรม เป็นภาพคลิปที่เราเห็นก่อนหน้านี้ว่าไปขอตรวจเชื้อ
ค่ะ
เพราะข้อตกลงเดิมไม่ต้องตรวจเชื้อนะฮะขอแค่เอาเอกสารมายืนยันเนื่องจากว่าเขาอยู่ไม่นานแล้วอยู่เฉพาะในห้องก็ไม่ต้องตรวจเชื้อแต่ทันทีที่หลุดไปเที่ยวห้างผิดข้อตกลงแล้วก็เลยต้องกลับไปตรวจเชื้อคนพวกนี้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ยอมให้ตรวจฮะเพราะเขาบอกว่าข้อตกลงไม่มี
อืม
จนกระทั่งต้องไปประสานสถานทูตให้เจรจาให้ตรวจจึงนำมาซึ่งการตรวจเชื้อแบบที่เราเห็นในคลิป
คลิปนี้เลยค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่มันเกิดขึ้นภายหลังแล้วนะฮะคือหนีออกจากโรงแรมไปเที่ยว
ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดต้องตามกลับไปตรวจเชื้อ
อืม
แล้วหลังจากนั้น จึงเป็นที่มาฮะว่าเขากลับไปแล้วผลตรวจเชื้อเพิ่งออกพบว่าเขาติดเชื้อก็ต้องกลับไปไล่ตามทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่คือคำอธิบายของภาครัฐที่พยายามบอกว่าระบบมันถูกวางเอาไว้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่เป็นปัญหาก็คือตัวบุคคลทหารอียิปต์ตกลงกันไว้แล้วไม่ยอมทำตามข้อตกลง
ค่ะ
ทุกสายการบินเที่ยวบินอื่นๆที่มาแม้กระทั่งมาที่สุวรรณภูมิและเข้าพักที่โนโวเทล ก็ตกลงตามขั้นตอนนี้ว่าคุณอยู่เฉพาะในโรงแรมนะออกจากโรงแรมคุณขึ้นเครื่องออกไปเลยห้ามโผล่ไปที่อื่นแต่นี่เป็นปัญหาที่ตามมานี่คือความพยายามที่จะชี้แจงนะฮะแล้วก็นำไปซึ่ง มาตรการที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมศบคชุดเล็กได้มี3มาตรการออกมาอยากจะให้ย้อนกลับไปดูสักนิดหนึ่งนะครับมาตรการจากที่ประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับทหารอียิปต์โดยตรงนะครับก็คือข้อที่2ที่ระบุว่าเที่ยวบินของอียิปต์ที่ขออนุญาตมาที่เมืองไทยเนี่ย นี่ฮะ 17-20 กับ 25-29 กรกฎาคมขอยกเลิกทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ให้อียิปต์เข้ามาแล้วนะครับแต่สังเกต3มาตรการไม่เกี่ยวข้องกับสายการบินอื่นๆเลยนะฮะข้อแรกคือเกี่ยวข้องกับกรณีของลูกสาวทูตซูดานคือหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ทูตทั้งหมดเข้ามาจะต้องเข้า state quarantine ทั้งหมดไม่ให้ไปกักเองแล้ว และข้อที่3ก็คือ เรื่องของการชะลอการเข้าอนุญาตเข้าประเทศไทยกลุ่มต่างๆเนี่ยนี่ก็คือว่าไปพิจารณาว่าอาจจะไม่เข้ารวมไปถึงนักธุรกิจด้วย
ค่ะ
แต่สรุปแล้วก็คือกรณีเที่ยวบินอื่นๆยังให้เข้ามาได้เพราะทุกเที่ยวบินเขาทำตามข้อตกลงว่าลงปุ๊บเข้าโรงแรมไม่ออกออกจากโรงแรมปุ๊บขึ้นเครื่องออกไปเลย
ค่ะ ค่ะ
มีเฉพาะกรณีอียิปต์ที่ไม่ทำกติกาที่ว่านี้ถึงได้มีเรื่องมีราวกันมาฮะ
ค่ะนี่นะคะอันนี้ก็คือรอยรั่วที่หลายคนถามหาว่าตกลงมันรั่วตรงไหนนะคะ